วันนี้เราจะมาเล่น obby แต่คุณไม่สามารถกระโดดได้กัน นะ นี่เริ่มเลย แป้นกระโดดจะทำให้เสียตังค์นั่นไง ว่าแล้ว เพราะเคยเล่นด่านนี้มาก่อน นี่ ลำบากอยู่แค่จุดเดียวก็คือวิ่งซ้ายวิ่งขวา ถ้าไม่มีปุ่มกระโดดคือ แปลกเลย เพราะมีปุ่มกระโดดคือง่ายที่สุดแล้ว อุ้ยเห็นไหมไม่ได้กระโดดตกไปเลยคนหนึ่ง <laughs> นี่ด่านที่สามแล้วแป๊บๆโอ้โหไม่ได้กระโดดต้องรออีกนานเลยสิ ด่านนี้ถ้ากระโดดมันจะไปเร็วยังจากกระโดดเลย จึ๊บโอ้โห ยากไปเนี่ยอุ๊บอุ้ยเกือบตก ถ้าไม่มีปุ่มกระโดดจะตกได้เมื่อไหร่ก็ได้อยู่ นี่ ต้องวิ่งซ้ายวิ่งขวาไปปีนบันไดอีก ด่าน รู้สึกว่าไม่ไม่ได้กระโดดมันก็ ยากๆง่ายๆแปลกๆโอ้โหจะเรียกไหนดีเขียวเหลืองแดงแดง ใช่ เขียวเหลืองแดงเอาเขียวบ้าง อุ้ยเดินพลาดตกเลย ทำไม แดง จำได้แล้วก็ไปเขียว จึ๊บอ้าวไม่ใช่เขียว <laughs> ฮิเอาใหม่ น่าจะด่านที่สามเขียว สีแดงอีกใช่ ต่อไปสีเหลืองโอ้ใช่จริงด้วย ฮิฮิเดาดี โอ้ยอ๋ออ๋อเป็นอย่างนี้เองภาพลวงตา อุ้ยโดนไปแล้วแต่ยังไม่ตาย มันมี มันมีหลอดเลือดด้วย หุยด่านโปรดเลยไปเลยไม่รอแล้ว นี่แหละชอบบันไดนี้ที่สุดแล้วในออบบี้ มันง่ายแต่มันต้องวิ่งเร็ว แล้วก็ชอบอันนี้ด้วย เอออุ๊บจุ๊บจุ๊บอะจุ๊บ โอ้ my god เผลอกด จุ๊ยอ่ะ หุยเผลออีกแล้วเอาใหม่ จุ๊บ นี่ขึ้นลูกบอล แล้วก็ไปขึ้นบันไดเฮ้ยหวัดดีหวัดดีเบคอน <laughs> เบคอนช้ามาก ขนาดเรามาทีหลังเรายังถึงก่อนเลย เอ๊ะ แปลกๆอันนี้อยู่ดีๆแล้วก็มาทันด่านต่อไปได้เลย อือหือ จะเลือกอะไรดีเขียว ใช่เขียว เขียวเขียวอ่ะไม่ใช่ เขียวชมพูเขียวชมพูสิ เขียว เขียวใช่ ชมพู แล้วก็เออเขียว อ่ะไม่ใช่ เดายากอยู่อันเนี้ย นี่เขียว เขียวชมพู ชมพู เขียวใช่ อย่าเข้ามาใกล้ฉันโดยเด็ดขาด น่าลาวา อือหือเบคอนเบคอนพวกนี้น่าจะยากลำบาก โดนเหยียบกันอยู่สามตัวไม่รู้ตัวไหนถูก ตก น่าจะตัวที่สีชมพูนะดีสุด ส้ม ไม่ใช่ เอาใหม่ ชมพู เหลือง อ่ะ <laughs> ชมพูแดง จำได้ละ อุ้ยชมพูเขียวไม่มีแดง มันอยู่ริมสุด อืม ซ้ายขวาซ้าย แล้วก็ อืม เกือบจะไปกระโดดแล้วเชียว จึ๊บ จึ๊บ สีเหลืองกับสีแดงดีที่สุด สีฟ้าไม่เอานะ เดี๋ยวตกอีก โอ้โห สีเหลืองล้วนเลย ไม่น่าตกกันนะสีเหลืองล้วนอะ จึ๊บ จึ๊บ นี่ม่วง สีม่วงสีโปรดเลย ฟ้าก็เคยอยู่นะ อือหูหู นี่เราถึงด่านเรนโบว์แล้วนะ นี่ ด่านที่ชอบเหมือนเดิม จึ๊บ อุ้ยไม่มีขา ให้มีขาแต่ยังเดินได้ จึ๊บ อุ้ยลูกบอลเยอะอะกลัวลื่น เขาวงกตซะด้วยจะหาเจอไหมเนี่ย ไม่เก่ง ไม่เก่ง เออ อันนี้ทางตันเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย จะรอดไหมเนี่ย เขาวงกตเนี่ย ติดตามผู้หญิงคนนี้ไปนะ เผื่อเขาโชคดี ทางไหนสรุปทางไหน เออ ตามกันไม่หยุดเลย แล้วก็ไปตามกับคนอื่นเขาเพราะว่าเราหาตามไม่เจอ อ้าว อืม สรุปทางไหนกันแน่เนี่ยเพื่อน เฮ้ย เขาวงกตจะรอดไหมเนี่ยวันเนี้ย เอ้ย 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 ทางยาวมาก จึ๊บ เอ้ย เขาวงกตจะรอดไหมเนี่ยวันเนี้ย เอาทำไมออกมากันหมด อ๊ะ เอาแล้วไม่บอกว่าทางเข้าเขาวงกต เฮ้ย อยู่ไหนเนี่ยสรุป เฮ้ย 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 สีม่วงหาทางเจอยังทางที่เรามา นั่นแหละทางที่ถูกแล้วทางที่เรามา อ้าว มีคนตายอ่ะ เอ๊ะ โอ้โห ไม่รอด เขาวงกตไม่รอด ตุยกันซะเลย เกินไปเปล่า ตอนนี้เราอยู่เขาวงกตแล้ว ช่วยด้วย ใครก็ได้ คงจะต้องตามลูกบอลนี่ไป อาจจะเจอทางออกนะ ไม่ใช่ ลูกบอลพาโชคต่างหาก อืม จึ๊บ ไหน โอ้โห เลย จึ๊บ ใช่ทางนี้ไหม อ่ะ เอ้ย อ๋อ เจอแล้ว เจอทางออกแล้ว โห ในที่สุดก็เจอสักที นี่ จึ๊บ โอ้โห เด้งไปไหนเนี่ยสรุป เฮ้ย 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 เอ๋ จึ๊บ จึ๊บ หุยลอยไปไกลมาก หุยสนุก จะต้องเล็งเป้าให้ดีมาก ไม่งั้นหล่นแน่ จื้อกระโดดไปเลย เอ๋ ทำไมมันช้าจัง อุ้ยแอบเดินเลเซอร์อยู่ <laughs> แต่ไม่ตายนะ เลือดเหลือครึ่งหลอด ใครเนี่ย อย่ามาใกล้ฉันเด็ดขาดเลยนะ อุ้ยมากันแล้วอุ้ย แม่เขาจะหิวน้ำลายไหลเลยอะ จะแอบบูคุยโคตรเร็ว แม่จ๋าช่วยหนูด้วยหนูไปก่อนนะจ๋า นี่ไงถึงแล้ว ด่านออริโอ อุ้ยลืมไปกระโดดไม่ได้ เอ้าแล้วไม่บอกว่ามันเดินผ่านได้ หลอกกันชัดๆเลย นี่ตรงนี้ วิเลเซอร์เยอะต้องเดินหลบอะไม่ชอบเลย จึ๊บอืมซ้ายขวาซ้ายเลย จึ๊บ โอเค คิดว่าจะไม่รอดซะแล้ว อันนี้ก็ยากยิ่งกว่าเคยนะอุ้ยเมื่อกี้เผลอโดนแต่ก็ไม่เป็นไร ภูเขาโคตรชันเลยใครสามารถขึ้นได้มั่ง จึ๊บ จึ๊บ บันไดทำไมมันยากจัง ทำไมบันไดต้องปีนด้วยอ่ะแค่เดินปกติเองทำไมลงลงสบายจัง <laughs> จะรอดไหมเนี่ย ขึ้นวนสามสิบรอบ <laughs> เกินไป จึ๊บ อุ้ยอุ้ยกำลังนั่งโถส้วมอยู่ เห็นละจะได้ไปถึงตรงนั้นแล้วสินะ เห็นนูบกำลังนั่งโถส้วมอยู่ มันชื่อนูบ แล้วก็ขึ้นไป ขึ้นไปตรงนี้ อุ้ยจบเมื่อไหร่เนี่ยน่าจะสามสิบชั้นจริงๆนะเดินวนมายี่สิบเก้ารอบแล้วเนี่ย จะถึงปากนูบเมื่อไหร่เนาะ อยากรู้ว่าข้างในปากเป็นไง โอเควนอีกร้อยล้านรอบ ยังไม่จบใช่ไหม นี่ใช่จริงด้วย ไม่จบแล้วจบแล้ว จบแล้วจะได้ไปหานูบแล้ว สวัสดีนูบพร้อมกินแล้วใช่ไหมคนหลังช้าน่ะ จุ๊บ อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอาใหม่ <laughs> สีฟ้า ให้โชคของเพื่อนไปเลย หุยทำไมโชคเพื่อนมันดีจัง วิเขียวโชคโคตรดี หุยฟ้าโอเคเรียนตามเพื่อนไปเลย อืม สวัสดีจากคุณนูบโอ้โหฟันไม่น่าเข้าเลยเหลืองอ๋อย ไม่ชอบเลยอุ้ยเอาตกมาที่ไหนเนี่ย เอ๊ะ อีอ้าวผ่านแล้วล่ะนี่คือด่านตัง ในลำไส้หนูมีตังด้วย อยากได้สักแบงค์ โอ้โหน่าจะลายตาหน้าดู จุ๊บ <laughs> ลายตาจริง จึ๊บ ลงไป ลงไปเรื่อยๆ ลงไป สระน้ำ ไม่ชอบสระน้ำเลย แต่ก็ตกก็ดีกว่าตาย อ่ะ เอ๊ะ สระน้ำลอยฟ้าปะเนี่ย ทำไมหล่นแล้วมันตกล่ะ ขี้โกงอะ นี่สระน้ำที่เราไม่ควรจะหล่นเลยนะ ไม่ลึกเลย ชันมาก อุ้ยฉลาม เฮ้ยไม่จ้ะไม่จ้ะ นี่ปากฉลามยังดีกว่าปากนูบอีก อ้าว แล้วมาตายตรงนี้ <laughs> ลำไส้ฉลามก็ไม่แพ้กับนูบเลยอะเนี่ย อุ้ย รถยานอวกาศมายังไงเนี่ย ไม่มีคนขี่ ทุย ภูเขาทะเลทรายนะ นี่คือโขดหิน ที่คนไปปักธงบนหินกัน หุยทำไมมันยากจัง เอ๊ะ เอ๋ ยังสับสนไม่หมด แต่ก็ผ่านมาได้ โหย ลูกบอลสีสีอยากน่าจะกระโดดบินไปเลยนะ สีเรนโบว์ จุ๊บตามมาสีม่วงแล้วก็แดง จุ๊บ เอ่อ ฝั่งนี้แล้วกัน ชอขาวๆนะ แค่วันเดียวเอง จุ๊บ นิวเคลียร์ทั้งหมด ไม่เอา ทั้งหมดมันก็ไม่ต้องเล่นสิ ถ้าเราหล่นเราสามารถไปเกาะบันไดได้อย่างชั่วคราว นะ หุยเกือบพูดแล้วเกือบหล่นเลย แทมโบลีน ดึง โอ้โหแทมโบลีนในชีวิตจริงไม่น่าจะกระโดดได้สูงขนาดนี้นะ จึ๊บ อุ้ยไกลไกลไกล อือ สามเหลี่ยม กระโดด ไปจบ โอเค จะเอา เราจะเอาฝั่งสีชมพูคือโชคเข้าข้างนะ เพราะสีที่เราชอบคือสีที่เข้าข้างเราตลอด <laughs> เขาวงกตแต่ไม่มีผนัง ยองจัง อุ้ย ใกล้แล้วสิ ใกล้จบแล้วสิ นี่ขึ้นเรนโบว์ สไลเดอร์เรนโบว์ เราจะลงแล้วนะ เดี๋ยวโค้งเลย วิ่ เย้ย เกือบตกโลก <laughs> นี่มันคือลูกอมสองชั้นชัดๆ ถ้าไม่กระโดดมันจะทำยังไงได้ จึ๊บ เรนโบว์ เป็นด่านสุดท้าย จึ๊บ จึ๊บ อุ้ยเมื่อกี้อะไร คิดว่าผีหลอก อืม อืม มันยาวไปหรือเปล่า เอออุ้ย จบแล้วสิ เย้ เราถึงจุดสิ้นสุดแล้ว ไว้เจอกันคลิปหน้านะ ถ้าใครอยากเล่นกับเราเมนชื่อมาเลย อย่าไปอ่าน บ๊ายบาย